สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาพา ไปดูการ ให้ สารกำจัด ศัตรูพืชนะครับ นอกจากเป็นสารชีวภาพนะครับ ก็คืออันนี้ใช้ พลังงาน จากโซลาร์เซลล์นะครับ มา ผลิตไฟฟ้านะครับ เพื่อที่ ต่อไปยังปั๊มน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มน้ำ สิบห้าวัตต์ นะครับ นี่นะครับ ตัวเล็กๆนะครับ สิบห้าวัตต์นะครับ ต่อท่อสามหุนนะครับ ต่อมา ผ่านไปที่ หัวฝอย นะครับ นะครับ ฝอยดีนะครับ แล้วก็ เดินพ่นได้เลยนะครับ ไม่มีอันตรายต่อผู้ใช้นะครับ ไม่ต้องใช้ผ้าปิดจมูก นะครับ เห็นใบ กวางตุ้งเหล่านี้ไหมครับ รูพรุนหมดแล้ว ก็ หลังจากที่หมัก น้ำหมักตัวนี้ไปแล้วนะครับ หนึ่ง วัน สองวัน สามวัน สามวันนะครับ แล้วก็ จะได้น้ำ หมักออกมานะครับ แล้วก็เอามาผสมกับน้ำเปล่า สิบเท่านะครับ ก็คือหนึ่งลิตรต่อสิบลิตรนะครับ แล้วก็เอามา ฉีดพ่น นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับ นี่คือ กากที่เราหมัก เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เรากรองออกนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามา คลุม ที่ร่องนะครับ เป็นการรองพื้นอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เพื่อที่ จะ ได้ เป็นตัวช่วย เป็นตัวรบกวน แมลงหรือว่า ให้กลิ่นมัน รบกวนแมลง ที่มากัดกิน ใบพืชผักของเราอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ใบคะน้า มันวับเลยนะครับ ก็คือ ไม่มี แมลงมากวนนะครับ แล้วก็ สุขภาพดีมากนะครับ ก็คือเราใช้ ก็ปุ๋ยหมักธรรมดานะครับ ผสม กับตัวนี้นะครับ อันนี้คือเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อกันได้นะครับ หลังไมค์นะครับ เดี๋ยวจะ ทิ้งรายละเอียดเอาไว้ให้นะครับผม นะครับ อันนี้ก็แบบบ้านๆนะครับผม เรา ไม่มีอะไร มากมายนะครับ เราก็ พ่นไปจริงๆหัวนี้นะครับ ถ้าเรา ปักเอาไว้กลางสนามหญ้านะครับ ก็จะ ลมอ่ามันก็จะฝอยนะครับ แล้วก็ลมก็จะพัด ปลิวไป แบบทั่วถึงนะครับ ก็คือจะประหยัดน้ำมากๆนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน นะครับ ก็คิดว่าน่าจะ เป็นประโยชน์ได้บ้างนะครับ